สนุกนะสนุกนะสนุกนะสนุกสนุก
โชว์นะเอาคะแนนอย่าโชว์
เราจะวิ่ง
ต่อสาม ถึงจากแล้วน้องเอ๋ยขาวจัดขาวดำ เอาดนตรีเอาดนตรีหน่อยเอาดนตรีเอาดนตรีหน่อย
ห้าต่อสอง ผมนิวผมนิว อย่าฝั่งนี้มาลูก ผมนิวดอกไอ้เกียร์มันเด็ดผมนิว เร็วเร็ว เจ็ดต่อแปด เริ่มต่อ เจ็ดต่อเก้า ต่อแปดต่อเก้า
เฮ้ยเดี๋ยวเราบ้างจะก็ไง แบกแข้งเติม
เก้าต่อเก้า
เอาไปลุกไป เฮ้ย ดูดู
เก้าต่อสิบ
โลกกลับบ้านโลก
เก้าต่อสิบ
เบรกเบรกเบรกเขาดิเบรกเขาดิเบรกดิ
เจ็ดเสิร์ฟสิบสองต่อเก้า
เบรกเพลงอย่างที่บอกเบรกเขาให้ได้ เบรกเบรก ขอบคุณครับไม่ใช่โอเคโอเคลองดูว่าสื่อบอกว่า เบรก เบรกฝึกให้ได้เบรก ดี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  ดีดีดี
สามต่อสิบ
ยาดีกว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสาม ได้ได้อะ สาม เสิร์ฟต่อสิบสี่ต่อสิบเอ็ด set point ของนากา เสิร์ฟต่อ สิบสองต่อสิบสี่
เบรกเกมเสิร์ฟ
ต่อสิบสาม
เบรกเกมเสิร์ฟเบรกเกมเสิร์ฟทำไงเบรกเกมเสิร์ฟ
นากาชนะไปนะครับ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งต่อ ศูนย์ หนึ่งต่อ ศูนย์สอง เปลี่ยนเสิร์ฟ สองต่อหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยหลอดกอง
นี่ พี่คนนี้แหละไอ้หนังสือขาย หนูเคยสั่งหนังสือพี่มา หนังสือไทยรัฐไง เนี่ยเห็นลูกแกอยู่หน้าอยู่ข้างหน้าจำได้ เห็นแล้วคอยเจอคอยเจอยังไงก็ต้องเจอวันนี้มาจำได้บัสบอกว่าก็นี่ไงพี่แกนี่แหละ เอ้าตายแล้วแล้วทำไมไม่ขอราคาย่อมเยา
โอ้ราคาย่อมเยา
แต่ตัวจริงสวยกว่าในรูป
แบกกันแพ้แบกแบกมาก แล้วแล้วสันกรามงอนดี
เฮ้ยความแล้ว
เฮ้ยแพ้อะไรบ้างวะแพ้อะไรบ้างวะแพ้เรา ผู้ชาย เฮ้ยถนนนี่เป็นเขตเป็นเขตอภัยทาน มันคนละอันนี้บ้านอ๋อพ่อค้าพ่อค้าถนนไปต้องเขตอภัยทาน
นั่งนี่มาก
สามต่อห้า อาการต่อ
สไตล์โลโซ กูบ่เชื่อย้อนอย่าง
ออกนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟ ห้าต่อ
ไปแล้วแล้ว
แม่งหมดแล้ว
อ้าวนี่เล่าอยู่
โอ้ยเดี๋ยวกูไปก่อนมึงสูง
งามงามเลยตอนเมา
ต่อห้า
ไม่เอาอย่ามา เวลากูเมากูเป็นแองโชอีแปด เขาว่าว่าเอ๊ะ ผัวกูบอกว่าปกตินี่ถ้าผู้หญิงเมาจะเป็นแองโชอีแปดแม่น
ต่อห้าต่อหก
เป็นยังมึงก็เป็นแม่มดสัตว์มันมาเดี๋ยวมึงรับไปตา
เปลี่ยนเสิร์ฟ เจ็ดต่อห้า
ไปพี่โอ้มา
คือเขาอยู่บ่
แปดต่อห้า
อีนี่มันสาวกเอง
แอลดีขนาดนี้
เก้าต่อห้า
ดีได้ไงลูกหนึ่งแล้ว แสดงว่ากูไม่มีความสามารถ
ต่อเก้า
บอกเลยจอบไปแล้วคุณนึงใส่กูเห็น ใส่กูรู้หามันก็เห็น นับหนึ่งไม่ในใจนับสอง นับสองต่อไป
เสิร์ฟต่อ เจ็ดต่อเก้า
มันว่าเขาเอวดีดูมัน
มาเด้มาเด้
ตีมันไป
มันหา
แปดต่อเก้า เปลี่ยนเสิร์ฟ เก้าต่อเก้า เสิร์ฟต่อ เก้าต่อ
เอาไปเก็บ มันป่วยเอามันไปบ้าน
เก้าต่อสิบเอ็ด เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสิบ เสิร์ฟต่อ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟต่อ
เดี๋ยวไปเอาเด็กก่อนจะบอกผู้เฒ่า
สอง
แล้วเด็กก่อนจะผู้เฒ่า เด็กไปไอโฮเฟิร์จ้า
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเต้เต้เต้ ไว้หน้าน้องมึงเนี่ย ใครจะเอาไหมอ่ะ
น้ำเปล่า
หนึ่งต่อสิบสองต่อสิบสาม
ทำไมเกลืออยู่ไหนได้พวกเกลือไหม หมดแล้วเนี่ย จะของหมด
เป็นของของ
เฮ้ยดูดูฝั่งนู้น
สองตาชนะไปห้าต่อสองครับ มาเจอกันใน เซตที่สามต่อนะครับ โอเค สตาร์ทฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะครับศูนย์ศูนย์
อะไรอ่ะอะไร
เสิร์ฟต่อ ศูนย์หนึ่ง เสิร์ฟต่อ หนึ่งต่อหนึ่ง ไปก่อกวนนักกีฬาครับไปก่อกวนนักกีฬา เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สองหนึ่ง เสิร์ฟต่อ สามต่อหนึ่ง
ไม่หนาวกัน
เกมเดิมครับ สองต่อสี่ สองต่อห้า หนึ่งต่อสามต่อห้า เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับหกต่อสาม ออกนะครับ
สนุกไหม
หนึ่งต่อหกต่อสี่
มีอะไร
นะครับ หนึ่งต่อหกต่อห้า ห้าต่อเจ็ด ต่อครับ ห้าต่อแปด เสิร์ฟต่อ หกต่อแปด เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เก้าต่อหก เสิร์ฟต่อนะครับสิบต่อหก ไม่ข้ามครับเสิร์ฟต่อ สิบ ต่อเจ็ด เปลี่ยนเสิร์ฟครับ แปดต่อสิบ เรา ต่อใช่ไหมครับ แปดต่อสิบ ไม่ข้ามนะครับ เสิร์ฟต่อแปดต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟต่อ เก้าต่อสิบเอ็ด เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบ สิบเอ็ดต่อสิบ
ไปหาสิ่งก่อนหาสิ่ง ผู้ไหนเอาชิงค่อยไป เห็นเห็นกิ่งสีแดงไหมครับกิ่งสีแดง
เสิร์ฟต่อ
งาน Futures of Thailand มีน้อง
สิบสองต่อสิบเอ็ด
ผู้ชาย น้องผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งเขาก็ถ่ายรูป เขาไม่รับถ่ายรูป เสร็จเขาไปถ่ายที่เฟซวันเดียวกัน
เอานะครับ
ตอนมา Futures of Thailand
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสองเท่ากัน
ตัวเลนตัวเบอร์เริ่ม ไม่มี ใช่ใช่ใช่เพราะเขาลงรูปแล้ว ศิลา เขาเรียน ถ่ายภาพ
สิบสามต่อสิบสองนะครับ สามเท่ากันสูสีมากนะครับ สำหรับเกมตัดสินรอบนี้ ลูกดอกแม่งครับนะครับพอนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ สิบสี่สิบสาม เกมพอยต์ของ Amsterdm Naga นะครับแชมป์เก่าของปีที่แล้วนะครับ ไลน์แมนอยู่ไหนไลน์แมน ลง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  เอาอย่างนี้เอาใหม่ครับเอาใหม่ สี่ต่อสิบสามนะครับ สิบสี่เท่ากันนะครับ ดิวสองนะครับ สี่ต่อสิบห้านะครับ